สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกท่าน พบกับช่องแม่มีพี่น้องเอ้ย หาเห็ด หาเห็ด มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวเด้อ กินเลย ไข่เห็ดละโงกเนาะ โอ้ย เสียมก็บ่ได้เอา ละโงกขาว นี่ ไข่ใหญ่ๆ มือขวัดเอา โอ้ย แตกแน่ดอก เห็ดละโงก เห็ดละโงกเนาะ นี่ สองไข่ได้ ไข่ละโงกขาว ขาวมันก็มี นะ สิปอกแกงนะ จุ่มแมงงามเนาะ เห็ดละโงก ละโงก เห็ดละโงก แม่ จุ่มงามงาม เอามาบัดบ่อนนี่ผัดข้าวหุงนี่ มาบ่อนนี่ผัดข้าวหุงนี่ สามไข่ จูม หนึ่ง สอง สามจูม เห็นบ่ นี่สามจูม นี่สามไข่ เห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกขาว อยู่นี่จูมหนึ่ง มัน โอ้ เสียแต่บ่ได้ถือเสียมมา เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดหยังก็ออก เห็ดหยังก็ออก ฝนตกเห็ดหยังก็ออก เห็ดอันนี้ก็ออก ปีแล้วนี่คนเฮาได้เป็นกะต่า นี่เฮาก็ได้หลายเติบไป โอ้ ตอนเก็บเราบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้อง ฟ้าวเก็บเอา เสียมก็บ่ได้ถือ มันดอกใหญ่เลย คงหมกนี่ น่ะ ป้า เป็นตาสะออนเลย น่ะ นี่ เป็นตาสะออนแท้ งามแท้ๆ งามแท้ๆ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ อ้า เห็ดปวกอันนี้บาดนี่ เก็บเอาอยู่บ่บาด หึ มางามแท้นี่ เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกอันนี้ออก เห็ดปวกใหญ่สิออกแล้วบาดนี่ น่ะ งามแท้ๆ ตาสะออน ป้า หลายเลย ป้าโธ่ ให้เก็บใส่ถุงยางก่อน เก็บใส่ถุงยางก่อน งามกว่าดอก น่ะ จุ๊บจุ๊บ เห็ดปวกใหญ่มันคือบ่มีวะ เห็ดผึ้งดอกจุ่มดอกนะ เห็ดอันปวกตัวนี้ เห็ดผึ้งจุ่มนี่นะพี่น้อง เป็นหวีอยู่ ออนเห็ดนี่เด้ ออนเห็ดปวกไก่น้อยนี่เด้ มันคือใบตองนี่ อันนี้ กายไปตรงใดนี่ยังบ่เห็น กลับมาเห็น มันคือใบตอง มันละบ่เห็น มันบ่ เบิ่งบ่คัก มันบ่เห็นมันเด้อ ดอกน้อยๆก็ยังมี มันคือใบตอง มันละบ่เห็น มาเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดนาแม่ตานะ ผู้กองข้าวใหญ่ ผู้กองข้าวใหญ่แม่ตา นาแม่ตากำลังสิเมือ เห็ดกะพอแกงพี่น้องเอ้ย ผู้จุดเครื่องกระตา เห็ดจุดเครื่องกระตา คันเฮาเก็บ คันเฮาบ่เลือกเอานี่ เฮาสิได้เครื่องกระตา เห็ดดอกใหญ่แนวบานแบบนี้ เฮาบ่ค่อยสิเก็บเอาเด้ นี่ ดอกใหญ่ ใหญ่กว่านี้เฮาก็ยังบ่เอา ดอกใหญ่บานๆ ใหญ่ปึกเสิงนะ เฮาบ่เอา เฮาหาแต่เลือกแต่ดอก พอได้กิน พอได้กินพี่น้องเอ้ย ดอกตัวใดมันอันนั้นเฮาก็ปะไว้ให้เขาเจ้า ไว้ให้เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าก็เก็บเอา เห็ดปวกไก่น้อยเฮาก็บ่เก็บเอา พี่น้องเอ้ย ปะให้เขาเจ้า ผู้มานำหลังเขาเจ้าเก็บเอา เขาเจ้าผู้บ่ได้ เห็ดก็จะเครื่องตา สะออนนั่นพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ อันเห็ดละโงกก็มีแต่ไข่กับจูม พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่เฮาก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สบายดี คลิปหน้าพบกันใหม่